มองอายุประมาณตีห้านะ
นะฮะสิบสองแต้มพอนะครับ
<laughs> มาเหรียญหัวก็ต้องเป็นป๋าเตี้ยได้ส่งลูกป๋าเตี้ยเสิร์ฟแปร
โอ้ ยืนถือเบียร์ครับโจห้าเพชรเกษมวันนี้
ห้ามข้ามหัว ป๋าหมานเสิร์ฟแปรเส้นสองป๋าเตี้ยเสิร์ฟแปรนอกเส้น
เอาละครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทาง
ไม่เหยียบเส้นเลยนะถูกไหมครับ
แฟนเพจและ เอฟ ซี ประจำครับ
โอเคไม่เหยียบ
เสิร์ฟแปรไม่เข้าเส้นนะครับใช่ไหมกระเทพโย
โอเค
สวัสดีคุณ นพพลแก้วสมบัติสวัสดีคุณบอสโซนิกด้วยนะครับ
ถอยเส้นให้ผมนิดนึง นี่งานต่ำนะถอยเส้นให้พี่ปูด้วยเคลียร์ให้นิดเดียวขอขอแค่คุณเห็นเส้นพอนะฮะ
เราน่า อีกไม่เกินสามสิบนาที
สิบสองไม่เดียวนะครับ
เราน่าจะได้ดู
ป๋าหมันห้ามตีเสิร์ฟแปรเส้นสองป๋าเตี้ยข้ามห้ามข้ามหัวเสิร์ฟแปรนอกเส้นไม่เหยียบ
ผู้จะคว้าชัยในเกมนี้
สิบสองไม่เดียวศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ครับป๋าเตี้ยห้ามข้ามหัวนะครับ ป๋าหมาน ลูกนี้ครับป๋าเตี้ย ดูครับจังหวะของป๋าเตี้ยพระรามสามครับโอ้ย ทักทายได้ดีครับ
ป๋าเตี้ยพระรามสามนะ
อยู่ห้องเมียเขาชัดเจนครับแอดเอาอีกแล้วโอ้ยคุณทมเนี่ย อืม เอาละครับ
พร้อมหนึ่ง ศูนย์
แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับ ปีศาจครับหลบหน่อยครับปีศาจ ประมาณ อืม
เอาละฮะป๋าหมานห้ามตีป๋าเตี้ย
มีส่งซิกจากปีศาจบอกให้ดึงครับ
กติกา ให้เพื่อนๆรับทราบก่อน
<laughs> ปีศาจบอกว่าดึงหน่อยฮะ
ศูนย์ต่อหนึ่ง
แต้มศูนย์ต่อหนึ่งห่างกันที่หนึ่งแต้มป๋ามันสะพานแพงเสิร์ฟ สายสุดมาแล้วครับจังหวะนี้โอ้ย
ฮะ
ทักทายได้ดีครับจังหวะของ ป๋ามันสะพานแพง นี่แหละครับ ดึงแล้วดึงอีกครับจังหวะนี้ฮะ แต้มหนึ่งเท่า อืม
ตะกร้อออก
โอ้โหมีบอกกันแล้วครับมีบอกกันแล้วฮะ
อย่าคิดว่าเหนือไม่ได้เหนือนะ
<laughs>
เขาเสิร์ฟมานี่ยืนหายเลยนะ
พี่วังสวัสดีครับ
พร้อม
สวัสดีคุณฟิล์มธนพงศ์ด้วยนะครับ
ต่อหนึ่ง
แต้มหนึ่งเท่า สายสุด ป๋าหมาน เอาละครับป๋าเตี้ย ข้ามหัวไม่ได้นะครับ ป๋าเตี้ยข้ามหัวไม่ได้ครับป๋าหมานนี่อืม
โอ้โหตะกร้อเดี่ยวระดับอายุเขาแบบ
ป๋าหมานสะพานแพงนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับจังหวะดีเหลือเกินเนี่ย
แหมถ้าร่างกายไม่แข็งแรงนี่ไม่เอานะสำหรับตะกร้อ
อืม เอาใหม่ครับจังหวะป๋าเตี้ยพระรามสาม
ต้องใช้ร่างกายค่อนข้าง
วันนี้เราอยู่กันที่สนามพัฒนาการซอยสามสิบสองครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนามพัฒนาการ
ทีนี้เป็นคู่ที่หกแล้วนะ
ซอยสามสิบสองด้วยนะครับที่ให้พื้นที่ในการ
พร้อม
ไลฟ์สดวันนี้ครับ
หนึ่งต่อหนึ่ง
แต้มอยู่ที่หนึ่งเท่า เกมเสิร์ฟอยู่ที่ป๋าหมันสะพานแพง เปิดด้วยซ้ายครับ นี่ฮะ มีส่งซิกเมื่อกี้มีส่งซิกจากปีศาจครับบอกว่าดึงหน่อยดึงหน่อย
ขอเส้นของเหลี่ยมนิดเดียวครับ
<laughs> ดึงได้ดึงไปครับจังหวะของ
ขอแค่กรรมการมองเห็น
ป๋าเตี้ยพระรามสามครับ
หนึ่งต่อหนึ่ง
แต้มอยู่ที่หนึ่งเท่าครับ ป๋าหมานสะพานแพง ทิ่มมายาวครับโอ้ยจังหวะนี้
ปาเตี้ยพระรามสาม
สวัสดีผู้กองแจ็คด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ สถานีตำรวจนครบาลบุคโลครับ แต้มสองต่อหนึ่ง
ก็ดี
อืม
ป๋าเตี้ยพระรามสามได้แต้ม ไม่เหยียบฮะขอถ้าเหยียบผมผมขานฟาวทันทีนะครับ
คู่นี้ชิงกันในราคาฝั่งละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับคุณ ศิลวัฒน์นะฮะ
สิบสองไม่เดียวทุกคู่นะครับ
สิบสองแต้มคือเส้นชัยที่กำหนดไว้ครับ แต้มสามต่อหนึ่งห่างที่สองแต้มป๋าหมาน ป๋าเตี้ยครับโอ้ยลูกนี้โอ้ยโอ้ยจังหวะนี้เกือบไปรวบ
ป๋าเตี้ยใจเย็นนะ ป๋าเตี้ยใจเย็นนะ
จังหวะนี้โอ
เดี๋ยว้เก้าเก้าอี้หักไปนะใจเย็นนะไม่ชดใช้ค่าเก้าอี้
ย โอ้ย ดึงนะครับ ปีศาจบอกให้ดึงด้วยนะครับ อย่าขาดครับขานอกไม่มีฮะ <laughs>
คู่ต่อไปพี่ต้นตกลงเหลี่ยมเรียบร้อย
ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ของบรรดาแฟนเพจด้วยอีกสักครู่จบจากคู่นี้เราจะไลฟ์สด คู่ของเจ้าหนึ่งบางชันครับหรือเจ้าหนึ่งบางเลนครับ
พร้อมหนึ่ง สาม
หนึ่งต่อสามครับ อืม
ตะกร้อดี
นี่แหละครับจังหวะปัญหาของป๋าเตี้ยพระรามสามครับ
แล้วมาได้แต้ม
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดของเราด้วยครับไลฟ์สดผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official โดยแฮมนอลเลจครับเป็นผู้บรรยายเกมกลางสนามวันนี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่สามในรายการ
สอง ต่อสาม
ที่สนามพัฒนาการซอยสามสิบสอง เป็นการเจอเจอกันของป๋าหมันสะพานแพงเจอเจอกันกับป๋าเตี้ยพระรามสาม
สองโอ้โห
ถือว่าห้าสิบอัพกันทั้งคู่ครับ
พีทสุเทพจอจอชงชิงลูกนี้
นะ
นี่ฮะเหลี่ยมอาวุโสโอเคครับผิดพลาดได้ตลอดเวลานะครับ ชิงสองหมื่นนะฮะคู่นี้
ต่อต้านคนโกง
พร้อม สามต่อสอง
แต้มอยู่ที่สามต่อสองครับ เอาละครับป๋าเตี้ยป๋าหมานประคองมาก่อนครับ ป๋าเตี้ย ข้ามหัวไม่ได้นะครับโอ้ย ใหญ่ข้ามหัวนะครับถือว่าฟาวล์นะครับ ข้ามขานะครับป๋าเตี้ย วิ่งครับจังหวะนี้ทิ่มไปแล้วโอ้ยจังหวะนี้ครับโอ้ย โอ้
เยอะนะส สับสนนะ
โอ้ยจังหวะนี้ครับ
ลูกหน้าข้างพอดีนะ
มันไม่ง่ายซะแล้วครับจังหวะของป๋าเตี้ยพระรามสาม
ป๋าเตี้ยห้าม
สวัสดีคุณนางมาลัยกับคุณนายซื่อบื้อด้วยนะครับหรือเสียจอนสวนผักครับ ที่เป็น เอฟ ซี ประจำสวัสดีคุณอลัน
เสียก็ยากต่อไป
นะครับชิงเท่าไหร่ครับ ชิงกันในราคาฝั่งละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
สอง ต่อสาม
แต้มอยู่ที่สองต่อสาม ป๋าหมานสะพานแพงเสิร์ฟ ป๋าเตี้ยครับอย่าข้ามหัวนะครับเอ้ามีซันแบ็กด้วยครับจังหวะนี้ป๋าหมาน ประคองมาก่อนโอ้ย อย่าบอกให้ดึงนะครับ <laughs> เมื่อกี้ได้ยินเสียงกระซิบจากปีศาจเหลือครับบอกว่า
ส่วนคู่เอกของเราจะอยู่ในลำดับที่สิบ
ดึงไว้หน่อย <laughs>
คาดว่าน่าจะไม่หยุดนะ
สวัสดีคุณมนทนแซ่จงอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณในการกดไลค์กดแชร์ของทุกท่านด้วยนะครับ
พร้อม สามต่อสอง
แต้มอยู่ที่สามต่อสองครับ โดยจังหวะนี้ประมาณ เสียเตี้ยนี่แหละครับเป็นปัญหาครับ โดยเฉพาะลูกเสิร์ฟสายสุดครับจังหวะของป๋าหมานสะพานแพง ป๋าเตี้ยต้องปิดมุมซ้ายให้แน่นครับจังหวะเกมเสิร์ฟด้วยฝั่งซ้ายสุดของป๋าหมานสะพานแพงนี่ถือว่า เกมเสิร์ฟดีเหลือเกินครับรายละเอียดก็ถือว่าใช้ได้ครับ
สองต่อสาม
แต้มอยู่ที่สองต่อสามครับ
ตะกร้อออก สิบสองแต้มคู่คู่นะครับ
<laughs> ทำสมคิด
พร้อม
อีกหน่อยก็ลืมข้ามหัวเลยครับ
ต่อสอง
สวัสดีคุณเต้ยด้วยนะครับสวัสดีแสวงปวัตโนด้วยนะครับนะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราไลฟ์สดผ่านเพจบางกอก
อยู่ในกติกาเส้นเสิร์ฟนะ
ตะกร้อ Official ครับขอบคุณในการกดไลค์กดแชร์ของบรรดาแฟนเพจ
ไม่เหยียบ
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์หนึ่งบางชันหน่อยว่าวันนี้จะเอาไหมจบจากคู่นี้นะฮะ
ประมาณเสิร์ฟแปด
<laughs>
ไม่เหยียบนะไม่เหยียบ
เสียวัฒน์ ขออนุญาตครับเสียวัฒน์ขอบคุณครับขอบคุณ สุมต้นยางใหญ่ครับ สวัสดีขอบคุณในการกดไลค์กดแชร์ของบรรดาแฟนเพจด้วยนะครับ
คู่ในรายการสำหรับค่ำคืนนี้ กองเชียร์ตอนนี้ถอยหนึ่งนิดนึงคุณโป๊ะกับศิลปินครับถอยนิดเดียว
เงินหมดโอ้ระดับเสียจ้อนเงินหมดเลยครับ
พร้อม
โอ้ยไม่ได้แล้ว
พร้อมครับ
ถ้าเสียจ้อนเงินหมดเนี่ย
ต่อสอง
แอดมินคง ไม่มีตังค์ในกระเป๋าเลยล่ะครับ
เสียเสียจ้อนนี่เดินสายปีศาจนะ
เออ
เสียจ้อนทองหมดแล้ว
ป๋าเตี้ยพระราม
<laughs> ทองหมดเลย
ปีศาจมีทองซื้อใส่ งงว่ะ อะไรวะ
เอาละครับ
ห้า ต่อสอง
แต้มอยู่ที่ห้าต่อสองครับห่างกันที่สามแต้มโอ้ยจังหวะนี้เกมเสิร์ฟเอา
แต่หก
เอา
ตามเลือกเปลี่ยนฝั่งได้นะครับ
โอ้ยจังหวะนี้ครับ
ตามเลือกเปลี่ยนฝั่งได้นะเปลี่ยนอยู่ที่
อืมสวัสดีคุณภูนครสวัสดีคุณต้น นะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์
เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
นะครับ
ทิศทางลม
นี่คือเจ้าหนึ่งบางชันครับหรือเจ้าหนึ่งบางเลนเนี่ยโอ้ย
เปลี่ยนทรงข้างหลัง
สวัสดีแล้วครับ
อ่ะ
อีกสักครู่เราจะได้ดูเจ้าตัวเตะนะครับรอสักครู่
หกต่อสอง
แต้มอยู่ที่หกต่อสองครับ อืมจังหวะนี้ป๋าเตี้ย <laughs> สวัสดีคุณสังพระประแดงอีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีคุณมนทนแซ่จงด้วยปีศาจเนี่ยพยายามที่จะบอกนะว่า จะให้ล็อกหรือเปล่า
สองต่อห้า
แต้มอยู่ที่สองต่อห้าครับป๋าหมานสะพานแพงเสิร์ฟ ขวาสุด
แต่ก็ดี
นี่แหละครับเป็นปัญหาเกมรับครับจังหวะ
ได้แต้ม
การเปิดลูกแรกของ ป๋าเตี้ยพระรามสาม วันนี้ค่ายปีศาจนะถือว่ามากันครบเครื่องครับ
สามต่อห้า
สวัสดีคุณพงศิษฐ์ก้องเวหารด้วยนะครับสวัสดีคุณมนทนแซ่จงแต้มสามต่อห้าครับ สายมาเอ้า มุดกองเชียร์ไปแล้วครับจังหวะของป๋าเตี้ยพระรามสามวันนี้
ใช้
โอ้ยจังหวะนี้ต้องยอมครับเกมเสิร์ฟ
ลูกภาพ
เปิดจังหวะแรกของป๋าเตี้ยพระรามสาม ยังเป็นปัญหาทางด้านเกมรับอยู่ครับ
พร้อมสี่ ต่อน้องหาแต้มใหม่อีกครั้งครับสี่ต่อหก
แต้มสี่ต่อหก ใครเต็มจอครับคุณทิศใจเพชรชุมพวง <laughs> คนเยอะนะครับคนเยอะนะฮะ
แล้วก็ออก
อากาศเป็นไงบ้างพี่ คุณสมชัย สารคามชัดเจนขอบคุณครับ
พร้อม
นะฮะก็
หก ต่อสี่
บรรยากาศใช้ได้แหละครับนะฮะใช้ได้ ถ่ายเทดีอากาศถ่ายเทนะครับเย็นๆนิดๆนะครับ ถ้ามีฝนมาไม่รู้จะหลบตรงไหนนะครับ <laughs> เอาเลยครับป๋าหมานโอ้ยจังหวะนี้โอ้ย
เตี้ยระวัง
จังหวะของจังหวะสุดท้ายครับ
ลูกหกขาผ่าอย่างงี้
โอ้ย ลูกน้องค่ายของปีศาจเนี่ยส่งซิกบอกว่าดึงหน่อยดึงหน่อย ดึงไปดึงมาเนี่ยชักจะไม่ไหวแล้วครับจังหวะการดึง อืม วันนี้เป็นคู่เอกประจำสัปดาห์นี้ ค่ายของปีศาจผสมผสานกับหลวงพี่ป้างครับนะฮะ หลวงพี่ป้างเจ้าเหลือแล้วก็เจ้าแบงค์ปีศาจ
ตกต่อ
นะครับเจอกับสามสามเจ้าซะ
ต่อสี่
แล้วก็ ทางด้านของ ค่าย
ต่อเตี้ยระวังสาม
เจ้าปอนสวนเบนและ เจ้าหนุ่ยหัวระเบิดนะครับสามสามแลกข้ามหัวข้ามแปรนะครับ ระหว่างเจ้าหนุ่ยหัวระเบิดแลกข้ามกับแบงค์ปีศาจครับ วันนี้ทั้งสองคนนี้มาแล้ว เอาทั้งสองคนนี้มาแล้ว
ครับ
คือกินกาแฟมาแล้วใช่ไหมโอเค โอเคครับอ่ะ
สิ่งที่เหลือไม่ว่าใครจะทำได้
อ่ะเราขอตัดภาพไปก่อนครับนะฮะ
เส้นชัยสิบสองแต้มบล็อก
สวัสดีเสียปองด้วยนะครับ
แปด ต่อสี่
แต้มอยู่ที่แปดต่อสี่ครับห่างกันที่สี่แต้ม
ตะกร้อ
อืมจังหวะ เจ้าตัวถึงกับเสียดายครับเกมเสิร์ฟของป๋าเตี้ยพระรามสาม ประสบการณ์ถือว่าเป็นต่อครับ
สี่ต่อแปด
เอ้ยถ้าฝนตกมากเขาจะไปลบใส่
ตอนนี้จะพาแทงได้แต้ม
สกลชัดเจนขอบคุณครับนะฮะขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
พร้อมครับ ห้า ต่อแปด
แต้มอยู่ที่ห้าต่อแปดครับห่างกันที่สามแต้มป๋าหมานสะพานแพงเสิร์ฟ นี่แหละครับเป็นปัญหาครับอย่าข้ามหัวนะครับแปรไปก่อนนะฮะ ป๋าหมาน อื
ตะกร้อออก
ม
ประมาณจะพาแทงได้แต้ม
ใส่สีส้มด้วย โอ้ กินกาแฟครับวันนี้นะฮะ
พร้อม หก สักครู่อ่ะพร้อมครับหกต่อแปด
อาทิตย์อยู่ใกล้ๆวันนี้เราจะได้ดูคู่ปีศาจเจ้าเหลือ นะฮะแล้วก็
สามารถ
ทางฝากฝั่งหลวงพี่ป้างและ
ได้แต้ม
เจ้าแบงค์เจริญนครหรือแบงค์ปีศาจครับและข้ามหัวข้ามแปรครับ
ปาเต้พาทัวร์
เจ้าสะเจ้าปอน และเจ้าหนุ่ยหัวระเบิดครับ
ปา
เป็นตะกร้อเวทสามสาม นะฮะเป็นคู่เอกประจำสัปดาห์นี้เลยนะครับเราจะไลฟ์สดกันให้ดู
ต่อจากคนนี้ก็เป็น พี่แป้งอาซะเจอกับ พี่ต้นบางทีกับหนึ่งบางช้างนะฮะ
อ่าแล้วครับ
เกมนะฮะ กองเชียร์วันนี้
โอ้ดูดิยืนโอ้ดูดิเต็มโอ้
ในสนามหมายเลขให้ภูนิดเดียวครับ พร้อม เจ็ด ต่อแปด
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อแปดครับ ลูกนี้ครับ ป๋าเตี้ย เอาเลยครับป๋าหมาน โอ้ยจังหวะนี้ครับ ป๋าหมานสะพานแพง เจ้าตัวนี่เปิดจังหวะแรกถือว่า จังหวะผิดพลาดไปครับจังหวะเกมเปิดเมื่อกี้
สิบสองไม่เกินนะครับพร้อม แปดต่อเจ็ด
แต้มอยู่ที่แปดต่อเจ็ดครับ อืมลูกนี้
ดี ป๋าเตี้ยพระรามสามได้แต้ม พร้อมครับ เก้าต่อปิดปิดปิดจังหวะเสิร์ฟยา นะพร้อมครับ เก้าต่อเจ็ด
แต้มอยู่ที่เก้าต่อเจ็ดครับห่างกันที่สองแต้ม ป๋าหมานเอ้าลูกนี้โอ้จังหวะนี้ครับ
ปาเตี้ยพระรามสามได้แต้ม
อื ม จังหวะของป๋าเตี้ยพระรามสามนี่ถือว่า ไม่น่าจะเสิร์ฟเป็นการกดดันนะครับการเปิดจังหวะแรกด้วยหัวของป๋าหมานสะพานแพงถือว่าจะ สิบสอง เปิดผิดพลาดไปครับจังหวะเกมเปิดจังหวะแรกของป๋าหมานสะพานแพง
แต้มทุกคู่
ห้าสิบอัพกันทั้งคู่นะครับป๋าหมานสะพานแพงก็ห้าสิบกว่าป๋าเตี้ยพระรามสามก็
ต่อนะ
ห้าสิบกว่าถือว่าทั้งสองคนเนี่ยดูแลรักษาร่างกายได้อย่างดีอย่างดีครับนะเป็นตัวทำทั้งคู่ครับ อืม
ตะกร้อออก
เอาละครับ กลุ่มความได้เปรียบเยอะครับแต้มของป๋าเตี้ยพระรามสาม เสร็จจากคู่นี้เราจะไลฟ์สดกันคู่ของเจ้าหนึ่งบางจันนะบางชันนะครับ ติดตามชมในการไลฟ์สดของเรากันได้นะครับ แดนห้าชัดเจนครับมีไฮโลเล่นด้วยโอ้ยคุณภูนครสวัสดีครับคุณภูนครนะครับ สวัสดี สองร้อยเจ็ดสิบ
ตะกร้อแต้มในเกม
เห็นไหมเริ่มคนเบิ่งหลายๆแล้ว
สิบเอ็ด ต่อเจ็ด
แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ เกมไม่เกมโอ้ยเรียบร้อยไปแล้วครับ
ตะกร้อเก
ป๋าเตี้ยพระรามสามชนะด้วยสกอร์สิบสองต่อเจ็ด
ม ครับมิตรภาพ
รับเงินรางวัล สองหมื่น บาทไปกอง
ประมาณ
อีกสักครู่ครับเป็นคู่ต่อไปเราจะไลฟ์สด
คู่ที่
เราจะไลฟ์สด
หกนะฮะ
กันให้ดูเป็นคู่ระหว่าง เจ้าหนึ่งบางชันนะครับ
เป็นชัยชนะ
สะคองตันเจอเจอกันครับ
เตี้ย ด้วยสกอร์
รอสักครู่ครับ
สิบสามสองต่อสิบแต้ม
นะฮะ ขอบคุณในการติดตามรับชมด้วยนะครับ
คู่ต่อไปนะฮะ